รัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการสร้างชีวิตของคนไทยให้มีเกียรติ มีรายได้เพียงพอต่อปัจจัยด้านการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี รวมทั้งสามารถเข้าถึงระบบสวัสดิการที่เหมาะสม ให้สอดคล้องตามภารกิจของกระทรวงแรงงาน ซึ่งบริหารโดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คือการให้ความสำคัญในการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น มีทักษะฝีมือ มีศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานในฐานะหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งมีภารกิจด้านการส่งเสริม และพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงจัดทำโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาส ในการประกอบอาชีพประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพที่มีผลิตภาพและรายได้สูงขึ้น ผ่านการพัฒนาทักษะแรงงานตามความต้องการของตลาดแรงงาน บริบทของพื้นที่ และทิศทางการพัฒนาประเทศ พร้อมทั้งการให้คำแนะนำด้านการประกอบอาชีพตลอดทั้งกระบวนการ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง ได้รับเป้าหมายจากโครงการดังกล่าวให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และแรงงานนอกระบบปีงบประมาณ 2567 รอบ 6 เดือนหลัง จำนวน 10 รุ่น 200 คน โดยแบ่งออกเป็น 5 หลักสูตร ดังนี้ หลักสูตรผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องดื่มจำนวน 4 รุ่น 80 คน หลักสูตรการทำขนมฟิวชั่นจำนวน 2 รุ่น 40 คน หลักสูตรการเชื่อมประกอบผลิตภัณฑ์จำนวน 2 รุ่น 40 คน หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าจำนวน 1 รุ่น 20 คน และหลักสูตรการแต่งผมชายสไตล์วินเทจจำนวน 1 รุ่น 20 คน บทสัมภาษณ์ผู้ผ่านการฝึกโครงการเพิ่มทักษะแรงงาน นอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาส ในการประกอบอาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2567 รอบ 6 เดือนหลัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริยานิงเจอาแซนะคะ เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝึกอบรมหลักสูตรทำขนมฟิวชั่นค่ะ ขายขนมเบเกอรี่ออนไลน์อยู่ค่ะ ชื่อเฟซกระจงพิมพ์เลขาฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนันท์ศรีภูมานะคะ เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ฝึกหลักสูตรผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องดื่มค่ะ เปิดร้านกาแฟโบราณอยู่ที่ตลาดวัชโยค่ะ
และหนูนาตยาแก้ววิจิตรผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฝึกอบรมหลักสูตรการตัดผมชายสไตล์วินเทจ เป็นช่างตัดผมอยู่ค่ะ
มีความถนัดในการทำเบเกอรี่อยู่แล้วอะค่ะ อยากเพิ่มทักษะของตัวเอง แล้วก็เห็นเป็นขนมฟิวชั่นแบบใหม่ ก็อยากเป็นตัวเลือกใหม่ให้ลูกค้าค่ะ
พอรู้ว่ามีโครงการดีๆ ก็สนใจอยากฝึก ฝึกจบแล้วได้เครื่องมือด้วย ทำให้ยิ่งดีใจ เพราะเครื่องที่ใช้อยู่มันนานมากแล้วค่ะ สำหรับหนูนะ เป็นโครงการที่ดี ให้โอกาสประชาชน ฝึกจบได้รับเครื่องมือไปประกอบอาชีพให้มีรายได้ เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวค่ะ
ส่งเสริมทักษะให้เราได้ความรู้ใหม่ๆอะค่ะ และสามารถต่อยอดในอาชีพที่เราทำอยู่แล้วได้ดีมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง ที่เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพแก่ผู้ร่วมโครงการค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ส่งเสริมทักษะฝีมือใหม่ๆ ให้ทันความต้องการของลูกค้าค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากนะคะ